สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการครูหมวกแดงปันยิ้มพารู้ อยู่กับผมครับโกศลกิติพงษ์ชัยแก้ว ผมจะพาทุกท่านไปพบกับบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งท่านอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ท่านจะมาบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ในอดีตและปัจจุบัน กับบ้าน ที่มีความสวยงามทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม ประเพณี และที่สำคัญครับการอาศัยอยู่ร่วมกันของพี่น้องไทยพุทธและมุสลิม ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่ดีมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน กับบ้านหลังใหญ่ที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักกันในชื่อประเทศไทย ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกับตอนที่มีชื่อว่า อีกด้าน ที่บ้านเราครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ชื่อว่านายรอมลีมัสกอตอ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเบลี
เบลลี่
อดีตก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็เกษียณมา6 ปีแล้ว6 ปีแล้วมั้ง
6 ปีแล้วนะ
ครับแต่ว่าในตำแหน่งที่อยู่ในส่วนของอำเภอก็ดีจังหวัดก็ดีในอำเภอก็เป็น ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบันนังสตา
อืมครับ
ก็เป็นรองประธานธรรมาภิบาลจังหวัดยะลา
ครับ
ในปัจจุบัน
งั้นผมขออนุญาตเรียกแบลีได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เรียก แบลีเองเนี่ยเป็นคนในพื้นที่โดยตั้งแต่กำเนิดเลยไหมครับ
ตั้งแต่กำเนิดเลย
อืมอยู่มาแล้วประมาณกี่ปีครับ
ก็ประมาณตอนนี้ก็60
ในพื้นที่
กว่าปีแล้ว
60ก็คือ 60 ปีนี้อยู่ในพื้นที่อ๋ออยู่ในบันนังสตาตลอดเลย60 ปีอ๋อครับถ้าเกิดย้อนเวลาได้สัก40
ครับ อยู่ในพื้นที่บันนังสตาตลอดเลยครับ
ถึง 50 ปีอะครับ
ครับ
สมัยนั้นนะครับการอยู่ร่วมกันระหว่างไทยพุทธและมุสลิมเป็นยังไงบ้างครับ
ในอดีต ก็อยู่กันปกติเวลีเองเนี่ย มีเพื่อนที่เป็นไทยพุทธเยอะเยอะมาก จนว่าเวลีนั้น เป็นคนไทยอิสลามที่พูดภาษาใต้ได้ชัดกว่าภาษากลางนะ
ครับอืม
<laughs> พูดได้คล่องมากเขาก็ถามว่าทำไมต้องพูดภาษาใต้ได้บอกเพื่อน เป็นคนไทยพุทธเยอะเพราะเวลาเราอยู่ด้วยกันเราจะพูดภาษาใต้กัน
อืมครับ
เพราะนั้นมันก็เลยติดจนถึงณปัจจุบัน
ครับ
เวลาไปไหนก็จะพูดภาษาใต้นี่แหละเป็นหลักครับ
แล้วสถานที่ที่เป็นความทรงจำระหว่างไทยพุทธและก็มุสลิม
ในส่วนของอำเภอบันนังสตาเราก็มันจะมีน้ำตกสุขธาลัยที่ตั้งอยู่ในนิคมคือลองอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลตลิ่งชัน
อืมครับ
สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนในอดีตจะมีคนไทยพุทธไทยอิสลาม ไปนั่งเล่นน้ำไปนั่งทานข้าวกันอยู่ด้วยกันไปด้วยกันเป็นเรื่องปกติในที่สถานที่ตั้งของน้ำตกสุขธาลัยเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนที่นับถือศาสนาพุทธอยู่กัน
อืม
90% เพราะว่าเป็นชุมชนที่เขาย้ายมาจากแหลมตะลุมพุกจากนครศรีธรรมราชแล้วก็มาเป็นสมาชิกนิคมอยู่ในนั้นเพราะนั้น
ครับ อืม ครับ อืมครับ
คนไทยอิสลามที่อยู่ข้างนอกก็จะเดินทางเข้าไปอยู่ข้างในที่หมู่บ้านไทยพุทธเนี่ยเขาก็อยู่กันปกติ
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
ครับแล้วอย่างกิจกรรมหรือประเพณีที่เคยทำร่วมกันระหว่างไทยพุทธกับมุสลิมอะครับสมัยก่อน
ก็จะมีการจัดงานสมมติบางพื้นที่พอมีงานแต่งก็จะเชิญทั้งไทยพุทธไทยอิสลามไปช่วยงานกันเขาถือเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เวลาไปไหนสมมุติว่า คนแถวปัตตานีก็เชิญเรา ไปงานกันเราก็จะไปด้วยกัน รถคันเดียวกัน
อืม ครับแล้วการอยู่ร่วมกันในอดีตเลยอะครับ
ครับ
มีข้อขัดข้องกันหรือไม่หรือว่า เป็นถ้าเกิดมีช่วยยกตัวอย่างสักหนึ่งเรื่องได้ไหม
ในอดีตเนี่ยในอดีตเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
ความเจริญมันค่อนข้างยังไม่มีนะแต่ว่าในจิตใจของความเป็นเพื่อนกัน
ครับ
มันจะมีเวลาสำหรับคนมากกว่าในปัจจุบันค่อนข้างมาก ในปัจจุบันเนี่ยด้วยปัจจัยเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็ดีการเมืองก็ดีทำให้คน มันห่างนะมันเว้นระยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดเนี่ย กิจกรรมต่างๆถูกลดลง
อืม
ถูกกำหนดด้วยจำนวนคน ทำให้คนที่จะมาอยู่ด้วยกันในลักษณะที่ทางการก็ดีทางชาวบ้านก็ดีจะจัดกิจกรรมมันก็ลดลงเลยอัตโนมัติ
ครับ
แต่ในอดีตนะเราก็อยู่กันจนแยกไม่ออกอ่ะ
ครับ
แยกไม่ออกว่านี่ไทยพุทธนะนี่ไทยอิสลามนะแต่ว่าเราจะอยู่กันในกลุ่มนี่กลุ่มบ้านนี้นะ
อืม ครับ
สมมตินี่กลุ่มบ้านบันนังสตามันก็จะอยู่ด้วยกัน
ครับ
ครับ
ขอย้อนอีกไป ตอนที่แบรีเองยังเรียนน่ะ
ครับ
ผมอยากจะทราบว่าสมัยก่อนนะครับการอยู่ร่วมกันแล้วก็การเรียนการสอนของไทยพุทธมุสลิม ที่มีข้อแตกต่างเรื่องของการศาสนาการปฏิบัติเนี่ยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็ ในอดีต เวลาเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยในอดีตเนี่ย30-40 ปีที่แล้วเนี่ยเวลา เราร้องเพลงชาติหน้าเสาธงเนี่ยเวลาร้องเพลงชาติเสร็จเราก็จะมีการสวดมนต์นะ
ครับ
ก็จะมีการสวดมนต์ก็
อืม
นักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธ
ครับ
ก็สวดไป
อืม
พนมมือขึ้น นักเรียนไทยอิสลามก็สงบนิ่งพอไทยพุทธสวดเสร็จไทยอิสลามว่าต่อก็จะมีผู้นำเราทั้งสองกลุ่มทั้งอิสลามทั้งพุทธเนี่ยถ้าถามวลียังท่องจำได้เลยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาจำได้
ครับอาครับ
จนเพื่อนหัวเราะจำได้ไงวะ เพราะมันท่องกันทุกวันเนี่ย
ครับ อา
แต่ว่าคำแปลเราไม่รู้แต่ว่าเราท่องได้
อาครับ แล้วการแต่งกายครับการแต่งกายของนักเรียน สมัยก่อน ที่นับถือศาสนา อิสลามครับมีการเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน
ในอดีตนั้นเมื่อก่อนจะไม่มีการคลุมฮิญาบด้วยการที่อาจจะ คนในช่วงสมัยนั้นอาจจะมีการเรียนรู้ในเรื่องของหลักการศาสนานะ
ครับครับ
พอมาช่วงหลังเนี่ยก็กระทรวงศึกษาก็อนุญาตให้สวมฮิญาบได้เมื่อก่อนเป็นปัญหาว่าสวมได้หรือสวมไม่ได้
อืม ครับครับครับ
พอมาระยะหลังพอกระทรวงอนุญาตให้สวมก็จะสวมฮิญาบได้
จุดเปลี่ยนของการแยกห้องชายหญิงนะครับเพราะอะไรครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ปกครองมีการเรียนรู้ในเรื่องศาสนาเหมือนในอดีตเราก็มีการบูชาโน่นบูชานี่เพราะเรายังไม่มีการเรียนรู้พอเกิดการเรียนรู้เรื่องศาสนาเพิ่มขึ้นอะไรผิดอะไรถูกอะไรได้อะไรไม่ได้มันก็เลยทำความเข้าใจว่าอันนี้ทำไม่ได้นะ
ครับ
มันก็มีทำไมต้องทำไม่ได้มันก็มีเอกสารอ้างอิงตรงนั้นตรงนั้นในกุรอานอะไรประมาณนี้
อ๋อครับ
มันก็เลยเกิดการปฏิบัติ
แล้ว ครับ
จนถึงปัจจุบัน
ครับ
ค่อยๆปฏิบัติถามว่า 100% นะยังเพราะบางคนเราต้องยอมรับว่าบางคนเขาเรียนรู้เร็วแต่บางคนก็รู้แต่ไม่ทำ
อืม ครับ ครับ
แต่บางคนเขารู้ก็ทำทันทีเลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างสมัยก่อนตอนแบบเป็นนักเรียนเองอะครับ
ครับ
ครูในโรงเรียนนะครับต้องเป็น ครูที่นับถือศาสนาอิสลามหรือว่าพุทธเลยไหมครับหรือว่ายังไง
คละกัน
คละกันก็คือมีทั้งสองศาสนาเลยครับไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบการเรียนการสอนสมัยก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงหรือแตกต่างกันยังไงไหมครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยนะอาจจะด้วยเรื่องของการจัดทำหลักสูตรก็ดีนโยบายการกระทรวงศึกษาธิการก็ดีอาจจะแตกต่างกับในปัจจุบันในอดีตเนี่ยมันสมัยไปเรียนเนี่ยมันเขาจะเน้นปฏิบัติอะนะพอเกษตรก็
อืม
ลงไปลุยเลยไปลุยไปขุดไปเลยจนพอเราเป็นผู้ใหญ่เราเพิ่งรู้ว่าอ๋อ ที่คุณครูใช้ให้เราทำเนี่ยเพราะอย่างนี้เอง เขาอยากให้เรามีความอดทนเขาอยากให้เราช่วยเหลือเอาเธอไปทำแปลงสิ ในพื้นที่ที่มันกว้างๆทำไงให้เสร็จนะไปเรา2 วันเขาอยากให้เราช่วยกันอ่ะ นั่นคือหลักการว่าทำไงให้เด็กมันช่วยกันให้เด็กมีความอดทนไม่ให้มันเกี่ยงกัน จนว่าพอเติบใหญ่นะไอตัวเหล่านี้ที่เบลีบอกตะกี้มันก็จะติดตัวของเด็กแล้วมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มัน
ครับ
ตัวนี้มันจะเกิดประโยชน์
ครับ แล้วในช่วงที่เริ่มมีเหตุการณ์ก่อความไม่สงบอะครับ
ครับ
มีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับในพื้นที่
สิ่งหนึ่งที่เข้ามามันก็เกิดความหวาดระแวง
ครับ
มันกับระแวงซึ่งกันและกัน เกิดการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันทั้งเจ้าหน้าที่รัฐก็ดีกลุ่มคนที่อยู่ในชุมชนก็ดีมันจะเกิดลักษณะอย่างนี้ที่เป็นเรื่องที่เราห้ามกันไม่ได้แต่ว่าสำหรับคนที่เขาเข้าใจเขาเข้าใจกัน
ครับ ครับ
การไปมาหาสู่
ครับ
จะลดลง
ครับ
โดยปริยาย
ครับ
การย้ายถิ่นจะเกิดขึ้น
ครับ
เนื่องจากเหตุการณ์นี่แหละเขาก็ไม่กล้าที่จะอยู่แต่บางกลุ่มบ้านเขาก็อยู่ด้วยกันปกติในปัจจุบันก็ยังอยู่เขายังอยู่ได้
อืม ครับในด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การท่องเที่ยว มีผลกระทบไหมครับ
นี่ครับหลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่มันก็กระทบแน่นอนอยู่แล้วสมมุติว่ามันเกิดเหตุในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวข่าวก็จะออกไปเร็วมากแล้วก็มันจะกระทบชาวบ้านก็จะงดไประยะหนึ่งแต่ว่าโดยนิสัยคนไทยเนี่ยถึงแม้จะเรื่องจะใหญ่โตแค่ไหนแต่ว่าสักแป๊บเดียวมันก็หาย <laughs> เดี๋ยว
ครับ
ก็ปกติ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับว่าแบร์เคยมีประสบเหตุหรือว่าได้รับผลกระทบจากความ ก่อการไม่สงบในพื้นที่ไหม
มีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ก่อความไม่สงบเอาระเบิดมาฝังนะ
อืม
มาฝังใต้ที่นั่ง <laughs> ใต้ที่นั่ง้
โอ
จนเกิดเหตุการณ์แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผู้ก่อเหตุ มาวางระเบิดหน้าโรงเรียนแต่มันก็กระทบ
ครับ ครับ
เข้ามาถึงในโรงเรียนอ่ะกระจกอะไรมันแตกหมด
อืม
รถเบลีเองก็เสียหายนิดนึง
ครับ แล้วตอนนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บไหมครับ
มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บอีกคนหนึ่ง
อืมเป็นชายหรือ
โดนแก้วไม่ได้โดนสะเก็ดระเบิด
อ๋อโดนแก้วจากที่แรงระเบิดเนาะ
ที่จากที่มันแตก
ครับแล้ว ทางแบร์เองครับได้รับการเยียวยาหรือดูแลอะไรจากภาครัฐไหมครับจากเหตุการณ์
ก็ได้รับก็ทางจังหวัดก็ดูแลให้เขามาประเมินความเสียหายว่า
ความเสียหายเนาะ
อะไรบ้างที่เสียหายก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเกือบทุกคนนั่นแหละ ที่มีผลกระทบ
ความสำคัญของการอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรมเนี่ยครับมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนในพื้นที่
สำคัญมากเพราะว่าคำว่าพหุ เราสะกดคำว่าพหุแล้วก็วัฒนธรรมมันมีอะไรที่มันเกินกว่าความหมายอีกมากถ้าเราอยู่ด้วยความเข้าใจอยู่ด้วยความเห็นใจกันอยู่ด้วยความมีจิตที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไอ้คำว่าพหุนี่ มันเป็นคำนิดหน่อยเอง
แบร์เองอะครับอยากจะฝากอะไรหรือว่าบอกเล่าอะไรเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันระหว่างพหุวัฒนธรรมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนให้กับคุณผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านไหมครับ
หลักสำคัญ ก็คือหนึ่งถ้าคนในชุมชน มีความรู้ มีความเข้าใจที่เหมือนกันอะไรที่คิดว่า อันนี้ทำไม่ได้บาป
ครับ
อันนี้ทำได้ทำไปเลยแต่เนื่องจากว่า
ครับ
บางเรื่องที่มันเกิด พอมันเกิดแล้วเข้าใจว่าที่ทำไปมันถูกแต่ที่จริงมันไม่ใช่
ครับ ครับ
ถ้าจะเกิดความอยู่ความเข้าใจอย่างเงี้ย
ครับ
อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ครับ
แน่นอนเลย
ครับ
โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่มีการศึกษาที่มันดีกว่ารุ่นเบลีเยอะ จบปริญญาตรีกันมาก
ครับ
เมื่อก่อนในหมู่บ้านไกลๆเนี่ยจะไม่มีเด็กจบปริญญาตรีเลยนะ
ครับ
นับได้นับคนได้เลย
ครับ
มีกี่คนแต่เดี๋ยวนี้ มันอยู่ทุกหมู่บ้านแล้ว
ครับ
ทุกหมู่บ้านเด็กจบปริญญาตรีเรียนศาสนาชั้น7ชั้น10เพราะฉะนั้น มันเป็นหน้าที่ของสถาบันการศึกษาว่า จะสอนกลุ่มเยาวชนนี้อย่างไรอยากจะเห็นเยาวชนที่เข้า ในสถาบันการศึกษาจะสถาบันไหนก็แล้วแต่เราต้องมีความคิดที่เหมือนกันว่า เราอยากจะให้เด็กเป็นอย่างไร
ครับ
ก็ใส่เข้าไป
ครับ
ใส่เข้าไปในตัวเด็กต้องทำเรื่องเหล่านี้ให้เหมือนกัน
ครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณแบรีมากๆนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่าให้มาให้ทางครูหมวกแดงปันยิ้มนะครับมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเล่าจากอดีตเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณแบรีมากๆนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ